เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ค่ะพวกเรากลุ่มนโยบายและวิชาการนะคะต้องก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านหัวหน้านะคะในโอกาสที่ได้รับตำแหน่งใหม่เป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ด้วยในช่วงระยะเวลาที่พวกเรานะคะได้อยู่กับหัวหน้ามาเป็นเวลาหกปีสี่เดือนนะคะ ก็ ซาบซึ้งกับ ความเสียสละของหัวหน้านะคะที่เมตตาและก็ดูแลช่วยเหลือ น้องๆแล้วก็ทีมงานนะคะมาตลอด โดย มีเสียง บ่นบ้างว่าบ้างแต่ว่าก็ พวกเราก็ยินดีค่ะถ้าสิ่งใดที่พวกเราได้ล่วงเกินหรือว่าทำให้หัวหน้าหนักใจก็ ต้องขอให้หัวหน้าค่ะให้อภัยเมตตาพวกเรานะคะแต่ถ้าสิ่งใดที่ ดีก็ขอให้จดจำ ซึ่งกันและกันไว้นะคะ ก็ไม่ลืมค่ะคำว่าเจ้านายกับลูกน้องหัวหน้าพูดเสมอว่าเเราจะดูแลกันตลอดไปนะคะ ค่ะก็ถ้ามีสิ่งใดที่พวกเราล่วงเกินนะคะแล้วก็ทำให้หัวหน้าหนักใจก็ ก็พยายามย้ำนะคะว่าหัวหน้าก็ก็ยังเมตตาพวกเราตลอดนะคะ ถ้ามีสิ่งใดที่พวกเราสามารถช่วยหรือว่า สนับสนุน หัวหน้าได้ก็ยินดีค่ะพวกเรา จะจดจำสิ่งที่หัวหน้าได้เสียสละให้กับพวกเราในทุกๆสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น อาหาร ที่พวกเราจะไม่ลืมนะคะ อันนี้บรรยากาศเราคงจะ จดจำไว้ในใจตลอดไปค่ะหัวหน้าค่ะ ก็ซาบซึ้งกับทุกการกระทำค่ะแล้วพูดไม่ออก ค่ะสุดท้ายนะคะขอให้หัวหน้ามีความสุข กับ การทำงานนะคะที่ใหม่นะคะแล้วก็ ความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะแล้วก็อย่าลืมพวกเรานะคะกลับมาเยี่ยมเยียนพวกเราบ่อยๆนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
ค่ะในในฐานะที่เป็นตัวแทนนะคะของน้องๆกลุ่มบริหารนะคะบริหารงานทั่วไปค่ะในฐานะที่ ท่านพมจนะคะท่านหัวหน้านฤมลนะคะจะได้ไปเป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมนะคะในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ช่วงเวลาที่หลายปีอยู่นะคะที่ท่านพมจได้มาอยู่ที่นี่อะค่ะพวกเราก็ มีความเคารพรักนะคะแล้วก็ เอ่อยังระลึกถึงแม้ว่าหัวหน้าจะจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะหรือจนเกษียณอายุไปก็ตามนะคะเราก็ยังระลึกถึงในสิ่งที่ได้สั่งสอนนะคะให้พวกเราได้ทำงาน อย่างถูกต้องชัดเจนนะคะแล้วก็ขอให้หัวหน้านะคะประสบความสำเร็จเมื่อเข้าไปอยู่ในส่วนกลางแล้วอะค่ะแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะในทุกๆวันนะคะในการทำงานนะคะแล้วก็ อีกสองปีเกษียณก็ขอให้เกษียณอย่างเกษตรสมบูรณ์และก็มีความสุขตลอดไปค่ะ อยากไปว่า
หัวหน้าคะ รักนะคะ โชคดีค่ะ รักผูกพันค่ะ ยกใจให้ค่ะ บ๊ายบายนะคะ
แล้วฉันล่ะ
ไม่ต้องพูด
รักหัวหน้านะครับ
ไม่ต้องห่วงนะคะ งานการพัดเยอะทุกงานโหลดทุกงานค่ะ ไว้ใจได้สู้ๆค่ะ
หัวหน้าคะหนูแต่งงานตามที่หัวหน้าบอกนะคะ ไม่มีใครมาแย่งหนูแล้วนะคะ มีแหวนด้วย หัวหน้าเคสอสอมาแล้วค่ะ
อะไรของมึง ไปเร็วนะทำแล้วเนี่ยเร็ว
กลับเลยครับ
ขอบคุณสำหรับค่าตัดผมนะครับ
หัวหน้าไปลองเปิดกับหนูกันขอข้าวเราด้วยนะ
อย่าลืมเมี่ยงคำหนูนะคะ
มาเฮ
หัวหน้าขอบคุณนะคะสำหรับไมค์และลำโพงก่อนหัวหน้าจะไปหนูก็ขอฝากบทเพลงหนึ่งเพลงค่ะ เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายขอบคุณค่ะ
ครับหัวหน้าครับ
หัวหน้าคะหนูคีย์ศพในระบบเสร็จหมดแล้วนะคะ
หัวหน้า อะไรของมึงอีกเนี่ยเขาแกล้งแกล้งมึงอีกแล้วอ่ะโอ้แล้วถ้าไม่มีกูมึงจะทำยังไงกันเนี่ย
ก็คิดถึงเมื่อกี้
ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าด้วยนะคะ ที่ได้รับตำแหน่งใหม่เป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวง ก็ขอบคุณหัวหน้านะคะ ที่ดูแลพวกเราทุกคนมาเป็นอย่างดี ถึงแม้พวกเราจะเสียใจ แต่ก็ยินดีกับหัวหน้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆนะคะ
ค่ะ พวกเราชาวพกนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าด้วยนะคะ กับตำแหน่งใหม่ อย่าลืมพวกเรานะคะ กลับมาเยี่ยมกันบ้าง
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพวกเราชาวพมจ.กรุงเก่า ขอบพระคุณแม่จิ๋ม ที่ดูแลพวกเราทุกคนมา เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีการดูแล คนในครอบครัวของพวกเราด้วยในบางโอกาสเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ขอให้แม่จิ๋มของพวกเรามีความสุขกับการทำงานในสถานที่แห่งใหม่นะคะ รักนะคะ